ท่านมาชมพญาศรีสัตนคราชที่จังหวัดนครพนมนะครับ พอดีวันนี้ได้ออกมาจัดโต๊ะบวงสรวง
5 นาทีออกเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ขึ้นรถไปน้ำมัน
ให้คณาจารย์ มนครพนมนะครับ
รถนำเที่ยวเที่ยวแรกก็ขึ้นได้เลยนะคะเด้อมีเที่ยวสองมีบ่
ก็เลย ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา
คันที่สองไปบ่
ถ้าใครที่ยังไม่เคยมาจังหวัดนครพนมขอเรียนเชิญนะครับ
คันที่สองไปไหมจ๊ะ
นครพนมเมืองน่าอยู่
ไม่ไปนะคะไปแต่คันนี้คันเดียวมีเที่ยวเดียวเลยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวท่านใดอยากไปชมเมืองนครก็ไปได้เลยนะจ๊ะขึ้นรถได้เลยจ้า
มีองค์พระธาตุพนม เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง แล้วก็ มีองค์พญาศรีสัตนาคราชของเรานี่แหละครับ
มีค่าบริการท่านละ10 บาทนะคะ
ขึ้นมาอีก
เรียนเชิญได้เลยนะคะ
และมีที่เที่ยว
ค่าบริการท่านละ 10 บาทนะคะ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ มาเที่ยวที่นครพนม
ชมเมืองนครพนมที่มีความสวยงามตามถนนเส้นเรียบริมโขงนะคะจาก โบสถ์คริสตจักรนักบุญอาณานะคะ
มีรถรางบริการด้วยนะครับแค่ท่านละ10 บาทครับ
มาชมพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าหลังเดิมนะคะ
แค่ท่านละ10 บาท
ซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครพนมของเราเป็นอย่างมาก
แม่น้ำโขงสวยงามมากนะครับ
ไปแล้วนะคะเด้อเบาท่านละออกแล้ววันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะคะ มัคคุเทศก์ท้องถิ่นของเราเป็นนางรำบารมีศรีโคตบูรณ์ของจังหวัดนครพนมของเรานะคะ ท่านจะเป็นคนให้ความรู้นะคะให้อ่านประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครพนมของเราแต่ละเที่ยวนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะ
ไปทางนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับฝั่งสปป.ลาวนะครับ
เด้อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะยาดีสัตนาคราชที่คุณที่เทวาเจ้านะคะดอกไม้ธูปบูชาได้ตามจิตศรัทธานะคะรถนำเที่ยวนะคะท่านใดมีมาบ้านนะคะอยากไปท่องเที่ยวกับรถนำเที่ยวเที่ยวชมจังหวัดนครพนมของเรานะคะสามารถขึ้นรถนำเที่ยวได้เลยนะคะมีค่าบริการท่านละ10 บาทนะคะเที่ยวชมนะคะจังหวัดนครพนมของเรานะคะโดยการนำของท่านนายกเทศมนตรีท่านนิวัฒน์เกียรติวิริยะบุญญานะคะ เชิญได้เลยนะคะ ด้วยนะคะดอกไม้ธูปเทียนนะคะบูชาได้ตามจิตศรัทธานะคะ เชิญนะคะนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะมีความประสงค์จะนั่งรถนำเที่ยวจากคณะเทศบาลเมืองนครพนมของเราขึ้นรถได้เลยนะคะมีค่าบริการท่านละ10 บาทนะคะเที่ยวชมจังหวัดนครพนมของเราตามดูความสวยงามตามถนนเส้น
ชมเมืองนครพนมนะคะเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะถ้าท่านใดสนใจอยากจะชมนั่งรถรางชมรอบๆตัวเมืองนะคะเรียนเชิญได้นะคะรถใกล้จะออกแล้วนะคะอีก5 นาทีนะคะ ท่านใดอยากจะชมรอบๆตัวเมืองสถานที่โบราณนะคะสถานที่ต่างๆนะคะที่สำคัญสำคัญรอบๆตัวเมืองเรียนเชิญได้นะคะรถยังว่างอยู่ค่ะ นักท่องเที่ยวท่านใดสนใจอยากจะนั่งรถรางชมรอบๆตัวเมืองเรียนเชิญได้นะคะขากลับค่ะ รถเลาะริมโขงนะคะนั่งชมริมโขงนะคะสองฝั่งโขงเรียนเชิญได้นะคะ
นี่นะ
เรียนเชิญได้ค่ะเพียงท่านละ10 บาทเท่านั้นนะคะรอบปกติค่ะ รถรางชมเมืองนะคะท่านใดสนใจเรียนเชิญได้นะคะ ชมรอบๆ เมืองขากลับมานั่งรถรางเลาะริมโขงนะคะชมวิวสองฝั่งโขงนะคะ เรียนเชิญได้นะคะท่านใดสนใจนะคะ
นะโมแปลว่าความนอบน้อมเกล้ากระหม่อมขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นับตั้งแต่องค์แรกจนถึงองค์ปัจจุบันและองค์ในอนาคตด้วยเสียงกล่าว นับตั้งแต่องค์พระปฐมสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า พระตัณหังกรสัมมาสัม
ด้วยเถิด อาภะราชัง อาหังวันทามิสัพพะทาสัพพะโสธีประวันตุเตข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อม
ปู่พระยาศรีสัตตนาคา นาคราชเทวา และองค์เสด็จย่า รัตนาวดีศรีสัตยา
องค์พญานาคาช่วยปกปักรักษาเบิ่งแยงคนไข้ แก้มแดงให้เจ้าแพงหัวใจฮักแต่เจ้าสามไว้ เพราะอายมาขอ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ใจคำคะนิ่งห่วงเจ้าห่วงหา ยามไอ้จำต้องลาจากไกล ให้เจ้าแนมเมืองลำโขงหักเขาคงเชื่อมโยงส่งใจถึงใจ สายเล่นบุญพลาให้ได้อยู่เคียงคู่บ่ไกลห่างสิบสี่ห่างเศร้าสี่ห่าง สี่ห่างอย่าได้ห่างดอกหักเขา หักเขาอย่าได้ห่างดอกหักเขา เฮ้ยยะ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 